เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันที่ 1 นะทุกคนก็แพ็คนี้ได้ว่าจัดโหดๆจัด top ให้เลยนะครับผมสำหรับโคนามิจัดให้เนี่ยผมวันที่ 1 นะทุกคนก็เป็นแพ็คของ Gareth Bale นะครับผมมาพร้อมกับ Big Time นั่นเองนะครับแพ็คนี้มาด้วยกัน 7 คนนะครับรวมกับเบลเนี่ยผมก็เบลเนี่ยเป็นร่างของ Big Time เนี่ยผมเป็นนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยผม นัดชิงเนาะนะครับนัดชิงยูฟ่าที่แบบกระโดดตีลังกานะทุกคนก็เป็นแกเรตเบลร่างนั้นนั่นเองนะครับผม มาพร้อมกับใครกันบ้างนะผมก็จะมีในส่วนของเชฟเชนโก้นะครับผมมี โรเบโตบาโจนะครับแอนดี้โคนะครับผม รอยโพเลอร์นะครับผมแล้วก็มีสเตฟาน ฟิโอเร่นะครับผมแล้วก็ มีซีโรเบโตด้วยนะทุกคนก็7ตัวเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่แบบโหดจัดเลยนะครับแพ็คนี้ก็น่าจะยืนยันได้แล้วแหละนะผมว่าจะมาในวันที่1เนี่ยผมก็ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลที่น่าจะแน่ชัดแล้วเนี่ยผมว่า จะมาเป็น Club Selection นะครับผมก็จะเป็น European Club Selection เนี่ยผมวันที่1เนี่ยผมเดือนมกราคม 2025 นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนักเตะ feature ก็รวมตรงนี้เนี่ย20 คนเลยนะครับมีลูก้าโมดิตเนี่ยผมมีลูกากูเนาะนะครับผมมีโรดิโกเดปอลเนี่ยผมมีใครกันบ้างอย่างเนี้ยนะครับบางตัวที่เราก็ยังไม่รู้จักเลยนะผมก็ มีโคโรโมนี่นะครับผม มีหลายตัวเลยนะครับผม โคโรเชตกี้นะครับผมกราเวนเบิร์กนะครับผมคาราฟิออรี่นะครับผมที่รู้จักกันนะครับผมก็มีนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าขนกันมาเป็นแบบ เต็มขบวนเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าแพ็คนี้จะมากี่ตัว นะครับ ไอชิเนลเนี่ยถ้าแม่งแล้วเนี่ยผมว่า จะมา250คนไหม <laughs> โอ้ถ้ามา250คนเนี่ยเปิดยากเลยเนี่ยผมเรียกได้ว่า ทองของเราเนี่ยน่าจะไม่เหลือเลยนะครับแพ็คนี้ถ้ามาแบบ250คนเนี่ยจะไม่ได้เติมทองสัก 30,000 ทองหรอนะครับถึงจะได้ครบทั้งหมดนะครับผมในส่วนของพวก epic เนาะนะครับแต่ว่าถ้าแบบมันออกก่อนก็ไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้นก็ได้นะทุกคน แพ็คนี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วนะครับผมหาเงินมาเติมเกมอย่างเดียวเลยช่วงนี้โอ้โหเรียกได้ว่าช่วงปีใหม่พี่โคจัดหนักจริงๆครับทุกคน ดูสินะครับอันนี้น่าจะเป็นแพ็คที่มาคู่กันนะทุกคนเพราะว่ามันมา7ตัวเลยนะครับผมก็ คิดว่านะทุกคนไม่น่าจะพลาดนะอันนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นลีกสเปนนะครับมาวันที่6นะครับผมมาวันที่6ก็น่าจะเป็นพวก ปูโยนะครับผมบุสเกตจอร์ดี้ออบา แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะผมว่าเขาจะเลือกใครมากันบ้างนะอันนี้ก็จะเป็น European Club Selection เนี่ยเกรเดียสนี่ครับผม30นะครับอันนี้ก็มาวันจันทร์นะทุกคน มาวันจันทร์มาวัน น่าจะเป็น ตัวพวกนี้แหละในผมที่เขาจะเลือกมานะทุกคน เนี่ย นะครับมันก็น่าจะเป็น นี่แหละนะครับเนี่ย อเดเปียโรนะครับผมมีคาฟงคาฟูด้วยมั้งนะครับผมแล้วก็อาจจะเลือกใครจากตรงนี้ไป1คนก็ได้นะครับผมอย่างกริเกซคาซิยาสนะครับผม คาเรสปูโยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะมาเป็นวันที่6นะครับผมวันจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยไอชิปเชนโก้ไม่ใช่นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็ไปเลือก พวกนี้มาหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็น่าจะมาวันที่1นะครับผมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับผมว่ามีใครกันบ้างที่น่าสนใจในส่วนของค่าพลังนะทุกคนก็ มีหลายตัวเลยนะครับผมที่เด่นๆเลยนะครับผม แพ็คนี้น่าจะเปิดกันหลายคนเลยนะครับผม เดี๋ยวชิน่าจะเทียบค่าพลังให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนน่าเปิดตัวไหนน่าจัดเนาะนะครับผมแล้วก็มีค่าพลังอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจนะครับผม แกเรตเบลร่างนี้มาพร้อมกับ skill ที่เรียกว่าเป็น Phenomenal Finishing เนี่ยผมก็จบสกอร์ได้แบบทุกรูปแบบเลยแหละนะครับผมเพราะว่าตีลังกายิงเข้าไปเนาะนะครับผมลูกที่เขายิงนะครับอายุ 28 ปีนะครับร่างนี้เป็นร่างของมาเดลมาดริดนะทุกคนก็ เป็นโปรกอล์ฟที่โหดมากๆนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ มากับสไตล์ Prolific Winger นะครับผมสำหรับแกเรตเบลอันนี้เนี่ย ชิน่าใส่เลเวลไปที่ประมาณ 35 นะทุกคนก็ ถ้าอัพ auto เนี่ย ตันประมาณนี้เลยนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวใส่ boost ไปประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับแต่ไม่ต้องไปอิงมากแล้วกันนะครับยังไม่ได้แบบเป็น ค่าพลังที่แบบ จริงๆที่แบบมันจะเข้าเกมนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดกับมันมากนะครับผมแต่ให้ดูคร่าวๆไว้ค่าพลังก็น่าจะประมาณเท่าๆนี้แหละนะครับที่แบบแกเรตเบลจะได้มานั่นเองนะทุกคน ถ้าเป็นแบบอัพสาย auto เนี่ยโอ้โหเลี้ยงบอลพิ้วสบายเลยนะครับจบสกอร์คมมี speed นะครับมี kicking power ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าอัพสายแบบชุดแนวก็จะอัพแบบนี้นะครับผม ก็จะเล่นแบบ เล่นแบบปั่นคมๆอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันเป็นแบบ ร่างที่ต้องจบคมอยู่แล้วร่างนี้นะครับผมตัดเข้าไปยิงอะไรแบบนี้นะครับ เราใช้ Prolific Winger สู่เส้นหลังหรือว่าเปิดบอลก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าแบบ ให้แนะนำก็แบบให้แบบ มันยิงคมด้วยนะผมแล้วก็มี speed ความเร็วด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นอัพแบบตามสายสไตล์ของชิแนลก็จะประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห เรียกได้ว่าโหดจัดเลยนะครับผม สมแก่การรอคอยนะครับสำหรับแกเรตเบลร่างมาดริดนะทุกคนก็ร่างนี้น่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งที่ตึงเลยนะครับผม ร่างนี้ถ้าใครเปิดได้จบที่เบลก็คือเรียบร้อยเลยไม่ต้องเปิดเพิ่มก็ได้นะผม หรือถ้าใครอยากได้ก็แนะนำเป็น2ตัวเลยนะผมก็จะเป็นเชฟเชนโก้ตัวนี้ก็เล่นดีนะผมคมโหดนะครับผม เชฟเชนโก้แกเรตเบลเนี่ยจะประมาณนี้นะทุกคนค่าพลังหลักๆนะครับผม ใครที่เล็งไว้ก็เตรียมเงินเตรียมทองไว้เลย <laughs> นะครับผมได้เปิดแน่ๆครับ วันที่1มกรานะครับผมเปิดปีใหม่มาก็น่าจะแพ็คนี้เข้ามาเลยนะทุกคนแต่อยากให้มันมาประมาณ150คนเนาะเอาแบบ ฉลองปีใหม่หน่อยเนี่ยผมไม่ต้องแบบให้คนเติมเกลือมากนะครับผมคือ เน้นแบบแจกไปด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าไง ก็คือให้ของขวัญเนี่ยนะครับผมสำหรับคนที่แบบเติมเกมนี้มาตลอดอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็อยากให้มาแค่150ตัวนะครับผมแล้วเปิดแบบกาลนาวเลยนะถ้ามาแบบนั้นนะครับคิดว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูเชฟเชนโก้ครับเชฟเชนโก้ก็จะประมาณนี้ในส่วนของค่าพลังเนี่ยผมก็ พี่เนี่ยจะใส่ไปประมาณนี้ในผมอันที่ 1 อันที่2นะครับสำหรับ boost เนาะนะครับผมถ้าอัพ auto ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่เลยอัพ auto โอ้โหเรียกได้ว่าจบสกอร์คมนะครับผมคมอยู่แล้วนะครับผมเลี้ยงบอลดีนะครับผมไปกับบอลได้ดีมี speed ความเร็วแล้วก็ kicking power ด้วยนะครับผมรวมไปถึงลูกโหม่งลูกกลางอากาศนะครับตัวนี้ก็มากับ skill ที่เรียกว่าเหมือนกันกับแกเรตเบลเลยก็คือ Phenomenal Finishing นะครับผม คมกริบแน่นอนครับ2ตัวนี้ถ้าใครเปิดได้ก็คือจบปิดเลยนะผมไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับผม แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนของแมนยูก็สามารถเปิดแอนดี้โคได้นะครับแอนดี้โคก็อาจจะตันประมาณ103 104นี่แหละนะครับเพราะแอนดี้โคเนาะนะครับผมก็ไม่น่าจะโหดไปกว่านี้นะครับแต่ว่าเชฟเชนโก้กับแกเรตเบลเนี่ยน่าจะโหดมากๆนะครับผมเชฟเชนโก้เนี่ย คิดว่าน่าจะตันประมาณ105นะทุกคนแกเรตเบลไม่106ก็107นี่แหละนะผมรวม boost 2อันนะครับผม คิดว่าน่าจะประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับแกเรตเบลนะครับผมหรืออาจจะไปถึง108 109 109อาจจะไม่ถึงนะ108เนี่ยอาจจะมีนะครับผมอาจจะมีในเพราะว่าเมสซี่ร่าง big time ก็ถึงนะครับผม แกเรตเบลอาจจะไปถึงก็ได้นะครับ108แต่ถ้าไม่ถึง108ก็ขอให้ถึง107แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะนะผม ส่วนพวกแอนดี้โคเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ เวอร์มากนะทุกคนแต่ว่าอันนี้จะเน้นเป็นในสายที่แบบใครเป็นแฟนบอลแต่ละทีมเนาะนะครับผมก็สามารถเปิดได้ในส่วนของตรงนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้แอนดี้โคนะครับผม บาโจก็คมอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ชนะขอดูก่อนว่าใครมี skill ไหนบ้าง แล้วก็มีบาโจเนี่ยผมมี skill ที่ติดมาเป็น Momentum Dribbling นะครับผม Momentum Dribbling นะครับผมก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนั่นเองแต่ว่าสไตล์เนี่ยก็จะเป็น Deep Lying Forward นะครับผม อันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะที่แบบเป็นสายปีกนะครับผม ต้องลงมาเชื่อมเกมผมใครที่ชอบDeep Lying Forward ก็เปิดได้นะครับสำหรับโรเบโต บาโจนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นร่าง Creative เนี่ยก็จะโหดกว่านี้อีกนะครับค่าพลังเอาประมาณนี้แล้วกันนะผมจบสกอร์ได้เลี้ยงบอลได้นะครับผม มี speed นะครับมี Kicking Power ด้วยนะครับผม speed ต้นดีนะครับผม balance ร่างกาย 99 กันเลยทีเดียวโอ้โหเรียกได้ว่า balance ดีจัดๆเลยนะครับนี่ โรเบโต บาโจครับ ไปต่อครับมาที่ซีโรเบโตพวกนี้จะไม่มี skill ติดมาให้นะผมก็คือ พาเลอร์เนี่ยก็ไม่มีนะครับผมเรพาเลอร์เนี่ยก็ไม่มีนะครับผม หรือว่าจะเป็นสเตฟานฟิออเร่เนี่ยก็ไม่มีนะทุกคนในส่วนของ skill นะครับผม พวก4ตัวนี้เนี่ยไม่เปิดก็ได้ผมคิดว่ามองว่ามันกลางๆนะผม ก็เนี่ยกลางๆเนี่ย5ตัวเลยเนี่ยผม5ตัวเลยนะครับผม สองตัวที่แบบแนะนำก็จะมีอันเดเชฟเชนโก้นะครับแกเรตเบลนั่นแหละนะครับผมที่น่าสนใจนะทุกคนค่าพลังจะประมาณนี้ครับแอนดี้โคนะผม ในส่วนของบาโจก็จะประมาณนี้นะทุกคน ซีโรเบโต ไม่ใช่ซีโรเบเต ซีโรเบโตเนี่ยตัวนี้ก็ เป็นแบ็คนี่ผมเล่นได้ทั้งแบ็คแล้วก็วิงแบ็คนี่ผมรวมไปถึงเล่นกองกลางก็ได้นะตัวนี้นะครับน่าจะตันประมาณที่102นะตัวนี้นะครับไม่2ก็3นะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม บาโจอาจจะไปถึง104ก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนแต่ว่าที่เนี่ยใส่ไว้ประมาณ103พอนะครับเพราะว่ามันเป็นร่างของ ฟิออเรนติน่ามันอาจจะไม่ได้โหดเหมือนร่างของ ยูเว่นี่ทุกคน เป็นประมาณนั้นนะครับผมส่วนพวกนี้ก็อาจจะประมาณ101 102ละกันนะครับผมสำหรับ เรพาเรอร์นี่ผม พัวเรอร์พาเรอร์ประมาณนั้นเนาะนะครับผมชื่ออาจารย์พีดันทูนะผมชื่อแนวก็เกิดไม่ทันนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ <laughs> หรือว่าไม่ได้ทันได้ดูอ่ะนะครับผมในยุคของพี่แกที่เล่นเนาะนะครับผม แล้วก็คนนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ฟิออเร่เนี่ยก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ101 102นี่แหละนี่ผมไม่น่าจะเกินไปกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าค่าพลังก็ถือว่าโหดอยู่เป็นสไตล์ hole player นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับผม สไตล์ที่น่าเปิดก็จะมี2ตัวนั่นแหละนะครับแกเรตเบลนะครับ prolific winger นะครับผมมี อังเดรเชฟเชนโก้นะครับผม goal poacher นะครับผม แอนดี้โคก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม goal poacher นะครับผม อันนี้ deep lying เนี่ยไม่ค่อยเข้ามือเลยสำหรับที่แน่นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆเล่นเข้ามือก็สามารถเปิดไปใช้ได้นะครับผม ส่วน cross specialist เนี่ยก็กลางๆนี่ผมสำหรับนักเตะตัวนี้ไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังเนาะนะครับแต่ละคนเปิดมาได้ก็แทบจะไม่ใช้นี่ผม ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ box to box ก็ ทั่วๆไปนะครับสำหรับ box to box นะครับไม่ได้มี skill พิเศษช่วยอะไรนี่ผม ส่วนตัวนี้ก็ hole player ก็สามารถที่จะจับไปยืน AMF ได้นะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้เนาะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของค่าพลังนักเตะที่จะมาในวันจันทร์นะทุกคนก็เป็นแพ็คที่รวมนักเตะซูเปอร์สตาร์ไว้2คนนะครับหลักๆที่แบบว้าวจริงๆนะผมก็คือเชฟเชนโก้แล้วก็แกเรตเบลนะผม ส่วน5ตัวหลังเนี่ยพี่นามองว่ากลางๆนะทุกคน เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันเนี่ยผมอยาก ได้ใครในแพ็คนี้นะครับผม อยากเปิดได้ตัวไหนบ้างอะไรแบบนี้อยากใช้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมสำหรับชิ้นนี้แล้วเนี่ยอยากได้แกเรตเบลแล้วก็อังเดรเชฟเชนโก้นะครับผมถ้ามีโอกาสได้เปิดนะแต่ว่าก็ต้องดูค่าพลังอีกทีนึงละกันในส่วนของค่าพลังนักเตะเหล่านี้ที่แบบมันเข้ามาในเกมจริงๆอ่ะว่ามันตันประมาณเท่าไหร่ใส่ boost อะไรมาอะไรแบบนี้เนี่ยผมมันเหมาะกับเรามากน้อยเพียงใดนะทุกคนอันนี้ก็ต้องลองยับยั้งชั่งใจดูก่อนละกันเนี่ยผมเพราะว่า เปิดไปเนี่ยหมดทองเยอะแน่นอนนะครับสำหรับแพ็คนี้นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คที่น่าลุ้นน่าเปิดเหมือนกันนะทุกคน แต่สำคัญเลยก็ต้องดูว่าเราได้ใช้ไหมนะผมเปิดบางทีเปิดมาเนี่ยไม่ได้ใช้ก็เสียเงินเปล่าประโยชน์นะทุกคนอันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะผม แต่ว่าถ้ารวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสครับเติมไปเถอะนะผมถ้าเรารวยอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับไม่ว่ากันโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนในส่วนของการส่องค่าพลังแล้วก็ดูนักเตะที่จะมานะครับผมในส่วนของแพ็คนี้นะครับผมก็น่าจะมาวันที่1นะครับผม ฟีเจอร์ที่ติดมาก็เรียกได้ว่าโหดจัดอยู่อย่างลูก้าโมดิตอะไรแบบนี้นะครับผม ตัวไหนที่เนี่ยเราใช้ก็ <laughs> คิดว่าน่าจะโหดแหละนะครับผมคาราฟิโอลี่อย่างนี้ก็ น่าจัดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้วิ่งเร็วด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของแพ็คที่จะมาของแกรเรตเบลในวันจันทร์นะทุกคนอันนี้ก็มาแชร์กันแล้วกันนะผมคิดว่าจะเลือกใครก็ ประมาณนี้นะครับผม2ตัวนั่นแหละนะครับแกเรตเบลแล้วก็เชฟเชนโก้อ่ะประมาณนี้ทุกคนยิ่งพูดไปยิ่งยาวครับสำหรับแพ็คนี้นะทุกคน <laughs> เหมือนจะอยากได้ยังไงไม่รู้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม